หลายข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือเพื่อให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาในด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และสื่อการเรียนรู้แบบออนไลน์ในการบริหารจัดการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานระบบสำรวจแววความสามารถด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ข้อ 3
วิทยา ท่านผอกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผล ท่านศึกษานิเทศ ทุกท่าน ประเภท onsite ตัวแทนของแต่ละโรงเรียนนะครับ ก็แต่ละกลุ่มนะครับกลุ่มละ3ท่าน แล้วก็ออนไลน์ ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้รู้สึก ดีใจนะครับ และยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มาเป็นประธานการอบรมครั้งนี้ จะนำไปสู่การปฏิบัติ ในระดับโรงเรียนในระดับกลุ่มเพื่อ การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียน
นะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเข้าไปสมัครสมาชิกนะคะ มองไปด้านขวาบนนะคะ จะมีคำว่าปุ่มสมัครสมาชิกอยู่นะคะ ให้ทุกท่านคลิกเข้าไปเลย มีท่านใดยังเข้าหน้านี้ไม่ได้ไหมคะ ท่านสามารถอาจจะรับชมวิธีการเข้าใช้งานผ่าน Facebook ของสำนักงานเขตก็ได้ แล้วก็ใช้เครื่องนะคะ ใช้เครื่อง
รหัสเดียวกันกับ OBEC Content Center นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น ระดับย่อยของ OBEC Content Center คำว่ากรอกครบหมายถึงว่า เฉพาะดอกจันสีแดงนะครับ ที่เป็นตัว บังคับ นอกนั้นไม่บังคับนะครับ มีท่านใดไม่มีไฟล์ PDF ไหม
ข้อมูลที่เกี่ยวกับ การเรียนการสอนในแผนที่คุณครูเตรียมมาในวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างการค้น ตอนนี้คุณครูก็หมุนตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่ช่วงบ่ายมานะครับ ทั้งคนทั้งระบบหมุนนะครับ ตอนนี้นะครับ ทีนี้ผลการค้นหานะครับ ตอนนี้ก็จะเจอข้อมูลเห็นไหมครับ สังเกตดู 5,155 รายการ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณครูจะหาเนื้อหาไปประกอบการสอนได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีวิธีการ ลองเลือกหมวดหมู่ ก็จะมีหนังสือแอปพลิเคชันต่างๆ ทีนี้สื่อที่คุณครูต้องการให้ดูว่าเราต้องการสื่อประเภทไหนไปใช้ประกอบการเรียนการสอนนะครับ ยกตัวอย่าง ผมก็จะรายละเอียดปลีกย่อยหลายอย่าง เช่น ชื่อเนื้อหา หัวเรื่อง ผู้แต่ง แม้กระทั่ง สำนักพิมพ์ ส่วน ISBN นี้เป็นรหัสมาตรฐานสากล จะอยู่ในท้ายเล่มของหนังสือนะครับ ถ้าเรารู้รหัสก็สามารถใช้หมายเลขตัวนี้ในการค้นหาได้
แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นในรูปแบบของการถอดบทเรียนนะครับ ซึ่งผมได้ส่งแผนการสอนตัวอย่างนะครับ ลงในไลน์กลุ่มให้ทุกท่านได้ลองโหลดมาดูครับ ทั้งสองแผนเลย ที่คุณครูได้อ้างอิงจะเป็นลิงก์นะครับ ที่ได้จาก OBEC Content Center นะครับ ก็จะมีลิงก์ตรงนี้ ผมลองคลิกดูแล้ววางไว้ที่URL ของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะสามารถเข้าสู่สื่อตัว
นำเสนอเกี่ยวกับเกณฑ์การกลั่นกรองนะครับ คุณภาพสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ก็คือ จะเกี่ยวกับเกณฑ์ที่เรา ส่งผลงานเข้ามาก็จะมีคณะกรรมการแอดมิน โดย
ของ การใช้ระบบสำรวจแนวความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็เรื่องของการขับเคลื่อนนะคะ การใช้คลังสื่อดิจิตอลเปิดให้คุณครูที่เป็นแอดมินของสถานศึกษานะคะ หรือว่าคุณครูประจำชั้นเนี่ยได้เข้าไปใช้ระบบได้นะคะ คือเพื่อตอบตัวชี้วัด นะคะ ตัวชี้วัดของสพฐตามมาตรการ ปรับปรุง